สำหรับข้อนี้นะครับ รับค่ามาแล้วตรวจว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ เริ่มต้นเราจะรับค่ามาก่อนนะ ผมจะให้ชื่อว่า number กันละกันนะ เท่ากับ input ใส่ตัวเลขนะครับ แล้วก็วรรคจากนั้นเราจะแปลง number ให้เป็นตัวเลขนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวแปร number เราเนี่ยมันยังเป็นข้อความอยู่นะ เราก็ใส่ number เท่ากับ int number นะครับโอเค ทีนี้เราจะเช็คว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คืออะไรครับ เลขคู่เนี่ยคือหารด้วย 2 แล้วเหลือเศษ 0 เลขคี่คือหารด้วย 2 แล้วเหลือเศษ 1 เพราะฉะนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์หารเอาเศษนะฮะ ก็คือถ้า number หารเอาเศษ แล้วได้เศษ 0 ก็ให้ print ว่าเป็นเลขคู่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่เท่ากับ 0 ก็ให้ print ว่าเป็นเลขคี่นะครับ เท่านี้ฮะ เดี๋ยวลองรันดูนะโอเคทำขึ้นมาอย่างนี้เลือกเป็น Python Debugger นะครับ ใส่ตัวเลขเอาเลข 5 เลข 5 เป็นเลขคี่ถูกต้องนะครับ ต่อไปเลข 10 10 เป็นเลขคู่นะครับลองอีกครั้งหนึ่ง 200 2,299 เป็นเลขคี่นะครับ โอเค ก็ถูกต้องแล้วครับ สำหรับข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ